เจดีย์กลีบมะเฟือง ฐานพระเจดีย์เป็นรูประฆังคว่ำสามชั้น ตัวพระเจดีย์ประกอบด้วยกลีบมะเฟืองทั้งหมด 8 กลีบ ประดิษฐานด้วยพระพุทธรูปปางสมาธิทั้งหมด 16 องค์ คอพระเจดีย์เป็นรูป